สวัสดีครับ มาดูการใส่กระดาษและการใช้งานปรินเตอร์ตัว Xprinter 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับคือตัว Xprinter นะครับ โค้ดของเขาคือ 58 ครับปรินเตอร์ตัว Thermal นะครับ จะมีโค้ดอยู่ 2 อย่าง 58 กับ 80 58 แปลว่า 2 นิ้วครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวยอดนิยมครับ วิธีใส่กระดาษนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ สามารถเปิดได้ เปิดออกมานะครับ การใส่กระดาษนะครับ ตัวนี้เรียกว่ากระดาษร้อนนะครับ เราซื้อกระดาษร้อน สังเกตง่ายๆจะเป็นเหมือนกับห่อฟอยล์สีทอง หรือว่าเป็นถุงสีดำไว้นะครับ เพื่อกันแสง ผมใส่กระดาษแบบหงายขึ้นนะครับ แบบหงายขึ้นนะครับ นี่นะครับ ปิดหน้าเครื่องออกมาครับ เท่านี้นะครับ เปิดเครื่องดู ตัวเปิดจะอยู่ด้านหน้าครับ นี่ครับ การ test ปรินเตอร์นะครับ ให้กด feed ค้างไว้ครับ นิดนึงนะครับ ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ แปลว่าแกนอาจจะไม่เสมอกันครับ ให้ม้วนใส่ใหม่ฮะ ม้วนใส่ใหม่ จะใส่กระดาษแล้วนะครับ ตัว ไฟจะติดเป็นสีแดง สีเขียว อันนี้คือพร้อมใช้ครับ ใช้งานได้เลยครับ